กัน34นะคะท่านผู้ชมค่ะ ชุด4ตัวที่แอดชอบนะคะ ตัวกันนะคะ วันนี้มาลงสั้นๆให้ดูนะคะ เด่น1ใครทุนเยอะก็รูดเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้เป็นตัวกันนะ กัน34นะคะ ไม่ได้ลง สูตรให้ดูก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็คือลงสรุปให้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะส่วนของคุณยายเดี๋ยวแอดไปตามให้นะคะเดี๋ยวลง แยกสูตรให้เนาะ สูตรคุณยายนะคะท่านผู้ชมค่ะ ทุกอย่างก็แล้วแต่บุญแต่ดวงเราด้วยเนาะคุณยาย65มา56นะคะ เนาะ ส่วนแต่ละเซียนของแอดนะคะมา93 96 97นะคะ มาอะไรมา92นะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะอันนี้รวมเซียนนะคะ ก็คืองวดนี้ไม่ได้ลงสูตรให้ดูนะคะมาเจาะเน้นเลยนะคะใครชอบก็ตามนะคะท่านผู้ชมขาเนาะ ขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามนะคะรวมเซียนของแอด